เงยไปไหมเต้ย เห็นป่ะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
บอลมา
สวัสดีครับผมนะครับพบกับพวกเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพวกเราแม็กเต้ยหล่อจริงเว้ยเฮ้ยจริงเลยนะครับผมก็วันนี้มีโก้คนหนึ่งพี่ผมนะเขาขอเพลงมานะครับเพลง What's My Name ของเรียนน่านะครับแต่เขาให้ผมร้องเป็นเสียงของพี่เก่งทัชยะประยุมบัน นะครับผมพี่เก่งดูไว้นะครับผมก็ไอ้คนที่เขาให้ร้องชื่ออะไรวะเต้ย
เสียอาร์ต
เสี่ยอาร์ตเขาชื่อเสี่ยอาร์ตนะเสี่ยอาร์ต เสี่ยอาร์ตผมร้องครับผมร้องไหมผมร้อง เพลงนี้เพื่อเสี่ยอาร์ตเลย ผมพูดตรงๆอ่ะเออจริง มาเพลงมาฟังกันเลยครับเพลง What My Name จากซิงเกิลที่4ของเรานะครับแม็กเตอร์หล่อจริงเว้ยเฮ้ยจริงเลย อ่า ละโอโอโอ บีบบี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  บาบาบีบีบี อ่าฮะ yeah now let my body now I to work my body now I to make me want it but you say I want it you got the something that keep me so balance baby you're a challenge let's take for your challenge. Hey boy, I little wanna see if you can go downtown with a boy like me. Hey girl, I little wanna see you it when it's just my time. Oh na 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 na. I need a go, you take it over. Looking for a girl, you put with work up. Oh oh whoa whoa. Oh na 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 na, I want my name. Oh na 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 na, I want my name. Oh na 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 na, I want my name. What my name? What my name? Oh na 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 na, I want my name. Oh na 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 na, I want my name. Oh na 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 na, I want my name. What my name? Whoa whoa whoa. Hey go, I see no wanna see you be can go downtown with a boy like me. Hey go, I see no wanna see a bit where the chat my Tyler. Oh na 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 na. I need a girl, you take it over. Looking for a girl, you put a move girl. Whoa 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 whoa. Oh na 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 na, I want my name. Oh na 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 na, I want my name. Oh na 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 na, I want my name. What my name? What my name? Oh na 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 na, I want my name. Oh na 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 na, I want my name. Oh na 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 na, I want my name. What my name? Oh oh หอย อ๋อ จบแล้วครับก็จบไปครับกับเพลง What My Name นะครับของรีฮันน่านะครับฉบับพี่เก่งชาชาปัจจุบัน ก็จะมีมั่วบ้างดำน้ำนี่ยอมรับเลยนะก็จำเนื้อไม่ค่อยได้นะเสียอาร์ตผม นะเล่นได้แล้ว เล่นได้แล้วเสียอาร์ตเสียใจกับเราเกือบหล่นเกือบหล่นโอเคจบแล้วครับขอบคุณครับผม อ้าวมือ